กราฟหุ้นขึ้นลงที่เห็นอยู่มันเกิดจากอะไร กราฟที่เห็นนั้นมันคือราคาหุ้นที่เกิดจาก supply และ demand หรือความต้องการซื้อและขายนั่นเอง พอมีคนซื้อมากกว่าขาย ราคามันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แต่พอมีคนขายมากกว่าคนซื้อ ราคาก็จะลงกลายเป็นสีแดง แต่ถ้าจำนวนคนซื้อและขายเท่ากันเนี่ยราคาก็จะคงที่ ซึ่งการซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ยมันคือการจับคู่ ระหว่างคนซื้อที่เสนอราคาสูงที่สุด กับคนขายที่เสนอราคาต่ำที่สุด ณ จุดที่ราคาเท่ากันเนี่ยเขาเรียกว่าจุดดุลยภาพ มันเป็นจุดที่คนซื้อและคนขายยอมรับในราคา แต่จุดดุลยภาพนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามแรงซื้อและแรงขายของแต่ละวินาที เราเลยเห็นกราฟขึ้นลงตลอดเวลา และปัจจัยอะไรที่มันทำให้แรงซื้อและแรงขายเปลี่ยนไป เราจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างก็คือปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก มาที่ภายในกันก่อน ภายในก็คือของบริษัท ถ้าผลประกอบการดี คนก็อยากซื้อหุ้น แต่ถ้าไม่ดี คนก็เทขาย ต่อมาเงินปันผลมันสามารถดึงดูดนักลงทุนได้เหมือนกัน สุดท้ายการบริหารจัดการ ถ้ามีวิสัยทัศน์ดีและมีความน่าเชื่อถือ มันก็ยิ่งน่าซื้อเข้าไปใหญ่ มาที่ปัจจัยภายนอก ภาวะเศรษฐกิจ เศรษฐกิจดี คนมีกำลังซื้อ ธุรกิจก็มีแนวโน้มที่จะได้กำไร อัตราดอกเบี้ย การขึ้นลงของดอกเบี้ยธนาคารมีผลต่อเศรษฐกิจมาก อันนี้เดี๋ยวอธิบายในคลิปถัดไป ข่าวสารและการเมือง ข่าวดีข่าวร้าย สงคราม ภัยพิบัติ การเลือกตั้ง พวกนี้มีผลต่อราคาหุ้นทั้งหมด แล้วเคยสงสัยไหม หุ้นที่เราซื้อขายเนี่ย เราซื้อขายกับใคร บางคนอาจจะคิดว่าเรากำลังซื้อขายกับบริษัท แต่นั่นก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะตอนนี้เรากำลังซื้อขายกับนักลงทุนด้วยกันเอง อาจจะฟังดูสับสน เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟัง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งชื่อว่าร้านแอบแซบซึ่งก๋วยเตี๋ยวแอบแซบเนี่ยขายดีมาก ซึ่งเจ๊ฝีที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยอยากขยายกิจการให้ใหญ่กว่าเดิม เจ๊ฝีอยากขยายกิจการไปทั่วประเทศไทย แต่เงินทุนที่มีมันไม่พอ เจ๊ฝีก็เลยเลือกวิธีการระดมทุนจากประชาชน โดยการขายหุ้นร้านก๋วยเตี๋ยวให้คนทั่วไป และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เจ๊ฝีก็ต้องไปปรึกษาบริษัทหลักทรัพย์เพื่อประเมินมูลค่าของร้านก๋วยเตี๋ยว และก็เตรียมเอกสารไปขออนุญาตกับกลตพอทุกอย่างพร้อมและกลตอนุมัติ ร้านก๋วยเตี๋ยวแอบแซบก็จะเข้าสู่กระบวนการ ไอ พี โอ ซึ่งขั้นตอนนี้เรียกว่าตลาดแรก มันเป็นโอกาสที่นักลงทุนจะได้ซื้อหุ้นจากบริษัทโดยตรง เงินที่ได้จากนักลงทุนเจ๊ฝีก็เอาไปขยายกิจการตามแผน สรุปในวันนั้นนายดำกับนายแดงก็ได้หุ้น ไอ พี โอ จากร้านก๋วยเตี๋ยวไป เสร็จแล้วพอร้านก๋วยเตี๋ยวแอบแซบขายหุ้น ไอ พี โอ หมด หุ้นทั้งหมดก็จะถูกนำไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เรียกว่าตลาดรอง ไม่นานนายเขียวก็โผล่มาพร้อมพูดว่าอยากได้หุ้นของก๋วยเตี๋ยวแอบแซบจัง แต่หุ้น ไอ พี โอ ตลาดแรกมันไม่มีขายแล้ว นายเขียวก็เลยต้องไปขอซื้อต่อจากนายดำหรือนายแดงที่ถือหุ้นอยู่ แต่เงินที่นายเขียวซื้อหุ้นก็ไม่ได้เข้าบริษัท แต่ก็ไปเข้ากระเป๋าของนายดำหรือนายแดงที่เป็นคนขายหุ้นให้ แล้วทุกคนก็ร่ำรวยเพราะบารมีก๋วยเตี๋ยวแอบแซบนี่ก็เป็นเรื่องราวว่าหุ้นที่เราซื้อขายกันเนี่ยมาจากไหน จะได้เข้าใจกลไกการซื้อขายกันมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไว้เจอกันคลิปหน้า